สวัสดีครับ วันนี้ก็นำพระงั่งนะครับ อยุธยา พิมพ์เศียรเอียงนะครับ พิมพ์นี้ผมเรียกพิมพ์มีไฟนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ หูยาวนะครับ มาสององค์ นะครับ ที่เนื้อยังไม่ได้เปิดนะครับ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ออกดำๆนิดนึงนะครับ นะครับ แต่ว่าก็มีสึกบ้างนะครับสึกแต่ขอให้แท้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่ารับเช่าได้นะครับ นะครับ พอมาดูนะครับ เนื้อผิวก็จะประมาณนี้นะครับ ทองเหลืองนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรมานะครับ ทั้งสององค์นะครับ นี่ฮะ นะครับ ผิวยังไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรเลยนะครับ ถือว่าเก็บค่อนข้างที่จะดีนะครับ ทั้งสององค์นะครับ แต่ว่าก็มีสึกบ้างนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ซื้อได้ก็ซื้อเข้ามานะครับ เพราะว่าอนุรักษ์ไว้นะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ เห็นไหมครับ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แบบนี้นะครับ จุดตำหนิคร่าวๆก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับ อันนี้ก็ได้นำมาโชว์เฉยๆนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ